สถาปนาเจ้าคุณพระ กับเส้นทางชีวิตที่เหลือเชื่อ ในช่วงที่กลุ่มคนรักเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ต่างก็กำลังรอคอยการประกาศอย่างเป็นทางการ สำหรับข่าวลือที่แพร่สะพัด เรื่องการสถาปนาเจ้าคุณพระ ให้มีตำแหน่งลำดับชั้นที่สูงขึ้น ในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของเจ้าคุณพระ ซึ่งก็ยังไม่มีความชัดเจนใดๆว่า จะเป็นตำแหน่งใดกันแน่ สำหรับในคลิปนี้ จะขอนำความรู้เรื่องราวตำแหน่งของพระภรรยาเจ้า ของพระเจ้าแผ่นดินมาเล่าสู่กันฟัง พระภรรยาของพระเจ้าแผ่นดิน ตามโบราณราชประเพณีแล้ว เมื่อเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาพระอิสริยยศพระภรรยา ให้มีพระอิสริยยศฐานันดรศักดิ์ โดยพระภรรยาเจ้า คือภรรยาของพระเจ้าแผ่นดิน ที่มีพระกำเนิดเป็นเจ้า ซึ่งตามกฎมณเฑียรบาล ว่าด้วยพระฐานันดรศักดิ์ของพระภรรยาเจ้า ได้กำหนดไว้ว่ามีสี่ขั้น คือพระอัครมเหสี พระมเหสี พระราชเทวี และพระอัครชายา ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้า ทรงได้เริ่มนำแบบอย่างที่จะสถาปนาพระอิสริยยศของพระอัครมเหสี ในความหมายแบบตะวันตกเข้ามาใช้ในประเทศไทยอย่างมีกฎเกณฑ์ ซึ่งในสมัยรัชกาลที่ห้า พระฐานันดรศักดิ์พระมเหสีเทวีมีทั้งหมดห้าลำดับ ได้แก่ หนึ่ง พระบรมราชินีนาถ สอง พระบรมราชเทวี สาม พระราชเทวี สี่ พระอัครชายาเธอ ห้า พระราชชายา ส่วนพระสนมเอกและพระสนม เป็นพระภรรยาที่มีชาติกำเนิดเป็นสามัญชน ไม่ได้นับว่าเป็นพระภรรยาเจ้า มีสองลำดับขั้นได้แก่ หนึ่ง พระสนมเอก ได้รับบรรดาศักดิ์เป็น เจ้าคุณพระ เจ้าคุณจอมมารดา เจ้าจอมพระ สอง พระสนม ได้รับบรรดาศักดิ์เป็น เจ้าจอมมารดา เจ้าจอม จอมมารดา โดยข่าวลือการสถาปนาเจ้าคุณพระ อยู่ในระหว่างสองตำแหน่งนี้ได้แก่ หนึ่ง พระอัครราชเทวี มีศักดินาห้าหมื่นไร่ เป็นตำแหน่งที่เกือบเท่าสมเด็จพระราชินี สอง พระวรราชเทวี เป็นตำแหน่งที่รองลงมาจากพระอัครราชเทวีอีกหนึ่งขั้น อาจได้รับเกียรติให้ใช้คำเต็มว่า สมเด็จพระนางเจ้า พระวรราชเทวี ตำแหน่งนี้มีศักดินา สามหมื่น ไร่ ซึ่งถ้ามีการสถาปนาจริง ชีวิตของเจ้าคุณพระ จะเป็นชีวิตที่เหลือเชื่อ ที่หญิงสาวสามัญชนจากจังหวัดน่าน จะเดินมาไกลถึงเพียงนี้ โดยเส้นทางชีวิตและการทำงานของเจ้าคุณพระ ได้เข้าทำงานในตำแหน่งแรก คือการเป็นพยาบาลประจำแผนกห้องฉุกเฉิน กองการพยาบาล โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ากองทัพบก จนเส้นทางชีวิตได้พลิกผัน ได้เข้าทำงานเป็นเจ้าพนักงานในพระองค์ ตำแหน่งประเภททั่วไป ระดับชำนาญงาน งานศิลปะชีพ เก้าศูนย์สี่ ฝ่ายกิจการพิเศษประจำราชสำนัก โครงการในพระองค์ และการพระราชกุศลในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร สำนักพระราชวัง พักกันสักครู่ แล้วกลับมาชมกันต่อค่ะโดยในช่วงชีวิตขณะนั้นเอง เจ้าคุณพระต้องสูญเสียบิดาผู้ให้กำเนิดไปอย่างไม่มีวันกลับ ซึ่งเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางถนน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยตั้งศพบำเพ็ญกุศล ณ วัดสุทธาราม ตำบลท่าวังผา อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน และเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในหลวงรัชกาลที่สิบ โดยพระอิสริยยศในขณะนั้น คือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้นายชุมพรแสงมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นผู้แทนพระองค์ อัญเชิญพวงมาลา พระราชทาน ผ้าไตรพระราชทาน และดอกไม้จันทน์ ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายา ในการศพของนายวิรัตอุ่นพรหม อายุ ห้าสิบสี่ ปี บิดาของเจ้าคุณพระ หรือยศในสมัยนั้น คือร้อยโทหญิงนิรมนอุ่นพรหม ข้าราชบริพารในพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระว พระชายา ในตำแหน่งพยาบาลประจำพระองค์ ในการนี้ จังหวัดน่านได้จัดเจ้าหน้าที่อัญเชิญพวงมาลาพระราชทาน มีข้าราชการทหารตำรวจและญาติผู้เสียชีวิต เข้ารับพวงมาลาพระราชทานเป็นจำนวนมาก โดยมีการรายงานข่าวว่าครอบครัวอุ่นพรม ต่างรู้สึกสำนึกและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์ ชีวิตที่เหลือเชื่อ ของเจ้าคุณพระ เริ่มต้นเมื่อ ได้รับฐานันดรศักดิ์เกียรติยศ ให้เป็นเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และต่อมาในอีกสามเดือนถัดมา เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ได้มีการประกาศราชกิจจานุเบกษา ให้พ้นจากตำแหน่ง ถอดฐานันดรศักดิ์และยศทหาร ตลอดจนเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตรา เนื่องจากไม่จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ประพฤติตนต่อต้านงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ในการสถาปนาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี หลังจากที่ได้ทรงประกอบพิธีราชาภิเษกสมรส เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยได้แสดงตนต่อต้านและกดดันทุกวิถีทาง เพื่อจะไม่ให้มีการสถาปนาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ขึ้นทรงดำรงตำแหน่ง แต่จะให้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตนเองขึ้นดำรงตำแหน่งแทน ตามที่ได้ตั้งความหวังไว้ แต่การไม่เป็นไปตามที่มุ่งหวัง หลังจากพระราชพิธีผ่านพ้นไปแล้ว ด้วยความทะเยอทะยานมักใหญ่ใฝ่สูง จึงได้พยายามหาหนทางในการดำเนินการ ด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้ได้มาซึ่งการสถาปนาตำแหน่งของตนเอง นอกจากนี้เจ้าคุณพระสินีนาถ ยังได้ล่วงละเมิดพระราชอำนาจ สั่งการในเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับพระราชกรณียกิจ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ด้วยเหตุนี้เพื่อเป็นการลดปัญหาหรือการกระทำใดๆที่ไม่เหมาะสม อันมีผลกระทบต่อสถาบัน และส่วนรวมของประเทศชาติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาให้ขึ้นเป็น เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี โดยทรงหวังพระราชหฤทัยว่า จะลดแรงกดดัน และปัญหาอันอาจจะเกิดขึ้น ที่จะส่งผลกระทบต่อสถาบัน หลังจากนั้นได้ทรงเฝ้าติดตามความประพฤติและการปฏิบัติของเจ้าคุณพระสินีนาถมาอย่างต่อเนื่อง จึงได้ทรงทราบว่าเจ้าคุณพระสินีนาถมิได้มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และประพฤติตนให้เหมาะสมกับตำแหน่ง อีกทั้งยังไม่พอใจในตำแหน่งที่ได้รับพระราชทาน ยังกระทำการทุกประการที่จะเทียบเท่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไม่มีความเข้าใจในขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของราชสำนัก แสดงความกระด้างกระเดื่องต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตลอดจนใช้ประโยชน์จากตำแหน่งในการดำเนินการสั่งการ แอบอ้างพระราชกระแส ไปกระทำการหรือสั่งการให้บุคคลต่างๆ ปฏิบัติตามคำสั่งของตนเอง โดยตนเองไม่ต้องรับผิดชอบ อ้างว่าได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ดำเนินการแทนพระองค์ ทำให้ประชาชนเกิดความเข้าใจผิดในฐานะตำแหน่งของตนเอง ถือได้ว่าการกระทำการดังกล่าว เป็นการเอื้อประโยชน์ส่วนตนโดยตรง ให้เกิดความนิยมชมชอบ อันนำไปสู่สิ่งที่ตนคาดหวังไว้ ไม่ใช่เพื่อส่วนรวมโดยแท้จริง จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี พ้นจากตำแหน่งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร ถอดฐานันดรศักดิ์และยศทหาร ตลอดจนเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตรา พักกันสักครู่ แล้วกลับมาชมกันต่อค่ะและในเวลาต่อมาเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ได้มีการประกาศราชกิจจานุเบกษา แต่งตั้งให้นางสาวสินีนาฏ วงศ์วชิราภักดิ์ มิได้เป็นผู้มีมลทินมัวหมอง จึงมีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นางสาวสินีนาฏ วงศ์วชิราภักดิ์ ดำรงฐานันดรศักดิ์เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี กับตำแหน่งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารและยศทหาร และได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตรา สืบเนื่องตลอดมา โดยให้ถือว่าไม่เคยถูกถอดถอนฐานันดรศักดิ์กับตำแหน่งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารและยศทหาร และเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตรามาก่อน โดยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี หรือนามเดิมนิรมนอุ่นพรหม เริ่มต้นวิชาชีพพยาบาล สังกัดกองทัพบก เป็นงานแรกภายหลังจากสำเร็จการศึกษา โดยได้ติดยศร้อยตรีหญิง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยปรากฏนามในลำดับที่ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ จากนายทหารที่ได้เลื่อนขั้นดำรงตำแหน่งอัตราสูงขึ้น จำนวน หกพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง นาย ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องพระราชทานยศทหารต่ำกว่าชั้นนายพล ซึ่งประกาศลงราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก่อนขยับชั้นเป็นร้อยโทหญิง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยปรากฏนามในลำดับที่ สองพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด จากนายทหารที่ได้เลื่อนขึ้นดำรงตำแหน่งอัตราสูงขึ้น จำนวน ห้าพันแปดร้อยยี่สิบเก้า นาย ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องพระราชทานยศทหารต่ำกว่าชั้นนายพล ซึ่งประกาศลงราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก่อนโอนย้ายไปเป็นข้าราชการพลเรือนในพระองค์ และได้รับอิสริยยศเป็นท่านผู้หญิงสินีนาฏวงศ์วชิราพัฒน์ และเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีตามลำดับ